คือพอมานั่งตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้มันจะมีทะเลนะครับ มีนาเกลือ มีไอทะเลจากหาดเจ้าหลาวมานะครับ เพราะมันก็จากทะเลไม่ไกล น้องๆก็ถามว่าไออาคารประเภทนี้ คือ มันต้องได้รับผลกระทบจาก การที่มีไอทะเลไอเกลือพวกนี้มันจะทำให้โครงสร้างที่เป็นโครงสร้างเหล็กมันเสื่อมเร็วนะครับ แล้ว ในความเป็นจริงเนี่ยมันควรจะต้อง ดูแลยังไง แล้วก็ควรจะเลือกใช้ไหมนะครับ กับพื้นที่ที่ติดทะเลเนี่ยควรใช้บ้านประเภทนี้ไหม เอาง่ายๆณวันนี้ที่เรามาตรงนี้ร้านนี้ก็คงมาประมาณสัก2 ปีแล้วที่พี่เอกเห็นนะครับ ก็พี่เอกเดินดูเรื่องโครงสร้างต่างๆเนี่ยก็ยังไม่เกิดสนิมนะครับ เนื่องด้วยอะไรรู้ไหมเนื่องด้วยที่ว่าเวลาที่เขาเลือกใช้เหล็กที่มาใช้กับ พื้นที่ริมทะเลก็จะเป็นต้องใช้เหล็กที่มีการเคลือบกัลวาไนซ์นะครับ ก็มันจริงๆถ้าลงลึกเนี่ยมันจะมีการเคลือบกัลวาไนซ์กี่ไมครอนมันมีอยู่นะครับ เอาเป็นว่าในท้องตลาดเราก็มีเหล็กเคลือบกัลวาไนซ์อยู่นะฮะทีนี้มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าเรานำเหล็กมาใช้แล้วก็ต้องมีการเชื่อมมีการตัดอย่างเงี้ยตรงนั้นแหละคือจุดที่เป็นจุดวิกฤตจุดที่ต้องมาระมัดระวังว่าในอนาคตมันจะเกิดสนิมณตรงนั้นนะครับ ก็ สิ่งที่ช่วยได้คือสีกันสนิมที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพนะครับ ถ้าเรามีสีกันสนิมที่มีคุณภาพเนี่ยตรงนี้มันก็ทำให้โครงสร้างเนี่ยมันมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นระดับหนึ่งเพราะที่พี่เอกดูเนี่ยดูจุดต่อต่างๆที่เป็นรอยเชื่อมต่างๆเนี่ยก็ยังไม่เกิดสนิมเนาะ2 ปีละนะครับก็เจอทั้งไอเกลือเลยนะครับลมพายุฝนก็เป็นลมทะเลเลย เนื่องด้วยเทคโนโลยีสีสมัยนี้นะก็ค่อนข้างจะดีนะครับที่พี่เอกสังเกตนะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนก็ยังจะเทียบกับตอนนี้ไม่ได้แล้วก็ค่อนข้างจะแพงนะครับแต่สีสมัยนี้มันสามารถจะป้องกันในเรื่องของการเกิดสนิมได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ง่ายขึ้นด้วยถ้าไม่จำเป็นจะต้องทาหลายรอบนะแต่ถ้าดีที่สุดก็คือเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับไม่ควรจะใช้เหล็กที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงที่เป็นไอทะเลประมาณนี้ก็ใช้เป็นอาคารคอตรซะนะครับแต่ทำเป็นต้องใช้อย่างที่บอกว่าอาคารหลังนี้คือก็ใช้วัสดุเหล็กมันก็ง่ายดีแล้วมันก็ประหยัดในช่วงเวลานั้นเนาะแล้วก็ทำให้เกิดอาคารง่ายๆขึ้นมานะครับก็ถ้าจำเป็นต้องใช้ก็มีจุดระมัดระวังแค่รอยเชื่อมรอยต่อรอยตัดนะครับประมาณนี้ก็เคลือบกันสนิมซะ นะครับก็อันแรกก็เลือกใช้ตัวเหล็กกัลวาไนซ์ตัวที่2คือรอยตัดนะครับมันต้องมาทากันสนิมให้เรียบร้อยตรวจดูให้เรียบร้อยนะครับแล้วปัญหาระยะยาวก็จะไม่เกิด ภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ทริคง่ายๆในเรื่องของการรู้ก่อนสร้างบ้านกับพี่เอกแบบบ้านสวยก็น่าจะประมาณนี้นะครับในการสร้างบ้านเหล็กริมทะเลนะครับผมสวัสดีครับ